จริงขายที่นี่มานานยังคะ
ขายที่นี่มาปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบเอ็ดหรือสิบสองผมไม่แน่ใจนะ
คนแถวนี้ก็จะรู้จักก้อยเอสกันดีเลยว่าขายยืนพื้นอยู่ที่เนี่ยแหละ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะว่าจะมีร้านขนมหวานตรงนี้อีกร้านหนึ่งแต่บางคนเขาก็ไม่ได้เป็นสายหวานเขาก็จะไม่รู้จัก
อืม
ก็ส่วนใหญ่เด็กๆมันจะมาจากตามเพจแล้วก็ เอ่อ พาพากันมาอะไรเงี้ยฮะ
แต่เปิดช่วงเย็นๆถึงค่ำนี้เด็กๆเขาก็มาเหรอคะ
ใช่ เขาก็จะมาประมาณสักหกโมงบางทีเขาเลิกเรียนเขาอะไรเงี้ยฮะก็มาสักสองทุ่มสามทุ่มก็มาหลังจากนั้นก็เป็นพวก คนทั่วไปคนทำงานที่เลิกงานแล้วอะไรเงี้ยฮะ
เป็นเป็นคนที่ชอบทานขนมปังนมสดอ่า
เมีย เมียชอบทานเราชอบทำ
อืม
เราก็เลยต้องทำให้เมียกิน
อ่า
หลักการมีแค่นี้เองครับ
อ่า
คือเขาอยากกินอะไรเราต้องทำฮะ เพราะว่าถ้าไปซื้อเขาอ่ะบางที มันก็มันก็แพงอ่ะรายได้เราไม่ได้เยอะเราก็เลยต้องหัดทำ ประมาณนี้ครับ
ก็เลยอยากแบบว่าแบ่งปันให้คนอื่นได้กินไอสิ่งที่เราชอบด้วยป่ะ
แล้วก็ ผมทำในสิ่งที่ผมผมผมกินนะ อย่างของที่เราใช้เราก็อย่างที่บอกอะฮะผมไม่ได้ใช้ของแบบห่วยๆผมทำเอาแต่ของที่เรากินอะไรเงี้ยมาทำอย่าง แต่ด้วยราคาก็ต้องบอกกันตรงๆว่าด้วยราคาจะแบบเอาตัวท็อปมาเลยอะตัวนำเข้าทั้งหมดอะมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็ในราคาเท่านี้เราเอาตัวที่ดีที่สุด ที่เราจะทำได้ให้เรามีกำไรนิดนึงแค่นั้นเอง
ปกติเป็นคนชอบทำบุญนะคะที่ร้านเนี่ย
เออส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะไปทำบุญตามวัดตาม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 มูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วหลังๆก็คือเราพอเราขายปุ๊บเราก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าก็ดีนะมีโครงโครงการอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ในร้าน ก็ได้ทำบุญคนอื่นเขาเห็นด้วยเขาก็ไปหยอดตังค์ เยอะแยะเอาไปออกไปสองสามรอบแล้วเขาก็หยอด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 แล้วก็ เราก็มาใส่ใส่ใส่เก็บยอดเก็บยอดเก็บยอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือคือเราแนะนำเขาหรือว่าเขาอ่านจากป้าย
เขาอ่านเองเขาหยอดเองผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีเวลาไปนั่งคุยกับเขาฮะพอบางทีเขาก็มาถามว่ามันคืออะไรเราก็บอกว่า ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมีแค่ ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาเอาตังค์มาฝาก แล้วก็ใครอยากกินขนมก็มาเอาไป ครั้งละสี่สิบบาทแค่นี้ถ้าเห็นด้วยก็หยอดตังค์เราก็ไปเพิ่มยอดเอาแต่ถ้าเกิดไม่ได้อยากจะใช้สิทธิ์ก็บอกจะรวยจะจนผมก็ก็แล้วแต่ เพราะมันสิทธิ์ของเขาผมในใจเล็กๆด้วยบางทีตอนเด็กๆเราเราไม่มีตังค์อ่ะพ่อแม่เราไม่มีตังค์ เขาก็มาเราก็แจกขนมบ้างอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการนะฮะ อันนี้แหละ ก็บอกเขาอย่างเขาเคยกินแค่ปังเย็นอย่างเดียว ไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งอย่างอื่นเพิ่มเขาก็มาดึงคูปองไปเขาอยากใส่อะไรไปเราก็ใส่เพิ่มให้
แล้วหลังจากที่เข้าร่วมโครงการเราพบว่าเรามีความสุขเพิ่มขึ้นหรือว่าได้รับอะไรกลับมาบ้างไหมคะ
เออเด็กๆเขาก็มีความสุขดีนะฮะเขาบอกมันมีคนอย่างนี้จริงๆเหรอพี่เอสบอกอืมก็นี่ไงก็มีคนหยอดเต็มไปหมดเลย อะไรมาเนี้ย